สุดจัดแบบต่อเนื่องเต็มเครื่องกันไปครับโอ้โห แล้วสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 5 ทีมที่ผมให้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปครับมาตามนัดทั้งหมดครับไม่ว่าเป็นบาเยิร์นมิวนิกเชลติกฮาร์ดแล้วก็ทางฮอฟเฟนไฮม์ครับผิดพลาดไปตัวเดียวนั่นคือเชลซีครับแต่มาแค่นี้ก็หวานแล้วครับใครที่เอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกครับยังไงก็ท่วมยังไงตื่นเช้ามาสดใสได้ไปต่อและอย่างที่บอกครับว่าแนวทางสุดท้ายตัวการันตีที่เข้าไปจัดวางไว้ให้ในชมรมเมื่อวาน4ตัวมาตามนัดครบจบ4ตัวเลยไม่มีผิดไม่มีพลาดเลยครับแถมชุดโครงการ3ไปให้อีก1ชุดครับน่าเสียดายชุดโครงการ4กับชุดโครงการ5พลาดไปอย่างละตัวไม่งั้นล่ะครับเต็มเครื่องกับเบื้องแตง แต่แค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วใครได้ตามไปครับแนวทางที่ผมจัดวางไว้ให้ทั้งหน้าช่องและในชมรมเนี่ยกดมาให้ผมหน่อยครับคนละ1หัวใจครับรวมไปถึงท่านไหนที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จัดให้ใหม่ครับและอย่างที่บอกครับว่าอยากให้เข้ามาตามแนวทางสุดท้ายครับในชมรมในครอบครัวมากกว่าตัวการตีในแต่ละวันครับชุดโครงการชุดอัลบั้มตัวเน้นอะไรต่างๆครับจับรวมมัดไว้ให้ในครอบครัวหมดเลยครับเข้าวางไว้แล้วครับใต้คอมเมนต์กับใต้โปรไฟล์ครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาละวันนี้คัดมาให้แล้วครับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง5ทีมที่น่าเลือกคุณเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาที่หนึ่งนะไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างเอาบวกครับวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินหรือยูนิโอนเบอร์ลินครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่างยูเนียนเบอร์ลินครับมองว่าฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับดูดีกว่าเจ้าบ้านพอสมควร head to head ที่เจอกันมาก็ทำได้ดีครับและผลงานช่วงหลังครับอาจจะไม่ถึงกับชนะแต่พวกเขาไม่แพ้ครับส่วนทางกับเจ้าบ้านครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับผลงานย่ำแย่ครับโจแสไหลเข้าข้างเจ้าบ้านก็จริงครับแต่มองว่าวันนี้ยูเนียนเบอร์ลินบุกมาไม่แพ้ครับเพราะนั้นคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่ยูเนียนเบอร์ลินครับคู่ที่2ครับไปดูที่การโชว์เซราของอิตาลีครับไปดูคู่ของโคโม่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำอย่างเอซีมิลานครับมุมมองฟองคู่นี้ผมจัดมาให้2 option ครับ option ที่1ครับมองว่าทั้ง2ทีมจะทำประตูรวมกันทำสกอร์รวมกันครับเกิน3ประตูแน่ครับ2ทีมรวมกันและ option ที่2ครับมองว่าเอซีมิลานวันนี้บุกมา1คะแนนมีกลับไปเป็นอย่างน้อยและเผลอๆลุ้นได้3คะแนนคู่นี้จัดไป2 option ครับ over score และเอซีมิลานครับคู่3ครับไปที่โกปาเดเลของสเปนครับไปดูคู่ระหว่างลาซี่ซาตาแดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับเจ้าบุญทุ่มครับอย่างบาร์เซโลนามุมมองฟองคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้บอลถ้วยก็จริง rotation ซับเป็นส่วนใหญ่แต่มองว่าขุมกำลังสำรองของบาร์ซ่าครับดูดีกว่าทางเจ้าบ้านอย่างลาซิ่งแน่นอนครับดูแล้วไม่น่าสู้กันได้โจแสวันนี้ไหลเข้าข้างทางบาร์เซโลนาค่อนข้างเยอะต้องบุกมาบังคับชนะ2ประตูครับมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาคู่นี้ไปที่บาร์เซโลนาครับคู่สี่ครับบอลถ้วยของลีกฮอลแลนด์รายการดัตครับไปดูคู่ของเฮโรวีนก่อนเลยครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เคซีวาวาครับมุมมองฟองคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับศักยภาพชื่อชั้นคุณภาพอะไรต่างๆเจ้าบ้านอย่าง เฮโลวีนดีกว่าเยอะโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นทำให้โจแสวันนี้ครับความได้เปรียบของเฮโลวีนที่เล่นในบ้านพวกเขาต้องบังคับชนะและต้องมีถึง2ประตูมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหา90นาทีเฮโลวีนเอาจบแน่ครับคู่นี้ไปที่เฮโลวีนครับสุดท้ายครับคู่4ยังอยู่กันที่รายการเดิมครับบอลถ้วยของลีกฮอลแลนด์รายการดัตครับไปดูคู่ของสปาร์ต้ารอตเตอร์ดัมครับวันนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับโวลอนดัมมุมมองฟอร์มคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์เลือกอยู่ไปที่สปาร์ต้ารอตเตอร์ดัมครับฟอร์มการเล่นอะไรดีกว่าศักยภาพนักเตะคุณภาพผู้เล่นและที่สำคัญวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านโจแสวันนี้ไหลเข้าข้างพวกเขาต้องบังคับชนะถึง2ประตูมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับคู่นี้ใสๆไปที่เจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้ารอตเตอร์ดัมครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 5 ทีมที่น่าเลือกลุ้นเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับทีมที่1ครับไปที่ยูเนียนเบอร์ลินทีมที่2 AC มิลานทีมที่3บาร์เซโลนาครับทีมที่4เฮโลวีนและทีมที่5สปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้แนะนำให้เอาไปแยกเน้นใส่หนักๆรับรองครับได้มากกว่าโดนและสำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางสุดท้ายในแต่ละวันตัวชัวร์ตัวการันตีชุดโครงการครับตามเข้ามาเอาในครอบครัวในบ้านผมเท่านั้นทางเข้าวางมาให้แล้วใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับชื่อนี้รู้อยู่ครับเอาละวันนี้ขอท่านดูบอลกันให้สนุกครับเชียร์แบบมีสติแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ